สวัสดีค่ะ เอนะคะ วันนี้มาพบกับ อี พี สาม ภารกิจพิชิตเงินล้านกับการขายของหน้าบ้านกับภาค Home Chef Hustle คุณผู้ชมคะ ก็อย่างที่เห็นเมื่อ อี พี ที่แล้วว่าเราหาคนมาช่วยใช่ไหมคะ ก็คือแฟนสาวของเรา เขาได้นำหมามาด้วย ซึ่งพอเรามีภาระ <laughs> เราไม่ใช่เรียกว่าภาระสิ อาจจะเรียกว่าเอิ่มองค์ประกอบที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้การค้าขายของเรานั้นช้าลงไปอีก เราก็เลยเปลี่ยนให้เขานะคะ ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้าน ของเขาเหมือนเดิม และเลิกลากันไปแล้ว และจากที่เอได้คำนวณจากการขายของในแต่ละวันนะคะ ในแต่ละวันที่ นาตาชาจะทำการขายได้ และมีปริมาณอาหาร ปริมาณราคาอาหารที่สูงขึ้น ก็ ตกวันละ สามพัน ขึ้นไป สามพัน นิดๆนะคะ ซึ่งตอนนี้อายุไขของน้อง <laughs> ก็อยู่อีก แปดสิบเจ็ด วันเท่านั้นนะคะ เราก็เลยเอา แปดสิบเจ็ด คูณเก้า เอ่อ สามพัน ต่อวัน ซึ่งได้ประมาณ สองแสน เกือบ สามแสน ซึ่ง ถ้าเกิดตอนนี้น้องเป็นอายุวัยรุ่นถูกไหมคะ ไอ้วัยรุ่นเป็นวัยทำงาน พอวัยผู้ วัยผู้ใหญ่ พอวัยผู้ใหญ่ไปวัยชราเนี่ย ก็จะประมาณอีกประมาณ เก้าสิบ ได้ไหม เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อย วันไม่แน่ใจ เอาไปคูณ เอาไปคูณ สามพัน ขำๆ ก็ได้อีกประมาณ สามแสน นิดๆ ซึ่งบวกแล้วนะคะ น้องก็ ตุยก่อนแน่ๆ กว่าจะได้เงินล้านนะคะ ใน อี พี นี้เองก็จะมาเล่นให้ดูแบบว่าปริมาณการขายในแต่ละวันของน้องแล้วกันนะ คุณผู้ชมจะได้เห็นว่ามันไม่ถึง หนึ่งล้านแน่ๆ จนน้องขิดสู่ขิดแล้ว เราก็จะมาดูนะคะว่าปริมาณ ราคา ที่เราขายได้ในแต่ละวันเนี่ยมันจะเท่าไหร่จะให้คุณผู้ชมได้ชมกันเลยนะคะ ตอนนี้น้องก็โศกเศร้ามาก กับการเลิกลากับแฟนสาวของเขานะคะ แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นภาระไม่ <laughs> มันเป็นองค์ประกอบที่มันหนักเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราเล่นคนเดียวเราจะจัดสรรเวลาได้ถูก อันนี้เราต้องมาเลี้ยงหมาด้วย เรามันต้องนู่นนี่นั่นด้วย และสอง เขาไม่สามารถ เอ่อ ช่วยขายของเราได้เต็มที่ตามที่เราคาดหวังไว้อะนะคะ มันก็เลยต้องเปลี่ยนเกมกันนิดนึง แต่พอเปลี่ยนเกมแล้วมันก็ยังไม่ดีขึ้นนะนะคุณผู้ชมอะ อันนี้เองก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนหน้าร้านใหม่นะคะ ก็ลองมาเล่น คือจริงๆก็คือเล่นไปแล้วแหละ แล้วลืมอัดเสียง เอ้ย ลืมเปิดสลับไมค์นะคะ มันก็เลยเป็นไมค์หูฟังตัวเก่า ทำให้ไม่มีเสียง อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เอได้ทำการเล่นไว้แล้ว สักระยะหนึ่งอะนะคะ ให้คุณผู้ชมดูก่อน คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ว่าเล่นไปแล้วนะคะ ราคาที่ได้ก็จะตกอยู่ประมาณ สามพัน ต่อวัน เพราะเราจะขายได้อย่างน้อยสองรอบ สภาพร่างกายด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะคะ
Bossanoi Valpoo.
มันก็จะ
Uh, Monty. Philpine.
มันแบบว่ามันได้แค่นั้น
Salana.
เพราะว่าเราไม่สามารถรันซิม ไม่งั้นเราจะต้องโกงไงคะ
This Muchikachi.
โกงโดยการเติมเขาเขียวตลอดเพื่อหาให้เงิน ให้เขาหาเงินได้ทั้งวันทั้งคืน ซึ่งมันน่าจะไม่หนุกแล้วแบบนั้นน่ะนะคะ คุณผู้ชม ก็คิดว่า อี พี ที่สามนี้น่าจะเป็นการเคราะห์แล้วล่ะว่ามันไม่สำเร็จนะคะ ก็คือบงค่ะ ปรบมือ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย <laughs> ในความผิดพลาด มีคลิปแบบนี้เนี่ย คุณผู้ชมมันจะได้เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยต่อท่านนะคะ อู้ สี่ร้อย สี่ร้อยนี่น่าจะเป็น เอ่ม
Noosh.
น่าจะเป็นตัวไก่ไหม ไม่ใช่ไก่สิพิซซ่า พิซซ่าแบบว่า <laughs> พูดอะไรอยู่ ไก่ มันก็จะเป็นพิซซ่านะคุณผู้ชม เออ ที่ได้ราคา ตอนนี้เราขายก็มีทั้งหลัก หลักสิบ หลักร้อยนะคะ มันสลับกันไป ตัววัฟเฟิลเอง ตัวอะไรเอง มันก็แบบค่อนข้างที่จะไล่ราคาค่อนข้างน้อยเลยคุณผู้ชม ขนาดพิซซ่าที่แบบ เนี่ยแพงสุดๆอะนะคุณผู้ชม แพงเลยก็ยังขายได้แค่ร้อยกว่านะ ต้นทุนค่อนข้างสูง แต่ไม่เป็นไรเราก็มาทำให้คุณผู้ชมได้ดูเนาะว่าภารกิจพิชิตเงินล้าน ไม่ใช่ภารกิจนี้ก็คือตุยก่อนค่ะ ตุยก่อนแน่นอน ไม่มีอะไรเหลือแน่ๆ <laughs> คนตุยก่อน ชัวร์ป้าบ
Rangoya.
ไม่ทันได้ขาย ไม่ทันได้ถึงหนึ่งล้านอะคุณผู้ชม ตุย เนี่ย เดี๋ยวเราจะดูยอดเงินนะคะ ที่มันจะขึ้นมาตอนที่ร้านครบเนี่ยหมดเวลาปั๊บ เราจะเห็นเลยว่าหนึ่งรอบเนี่ย เนี่ย เราจะได้พันห้าถูกไหมคะ รอบต่อไปเราก็จะได้อีกประมาณพันห้าอย่างนี้แหละ ถ้าอยู่ที่เราทำของ เพราะมันเหลือพันห้าวันหนึ่งอ่ะ เราขายได้แค่สองรอบ ซึ่งแน่นอน มันได้ตกวันละสามพัน แต่เราคูณแล้วตามอายุของ The Sims แล้วก็คือ ถ้าเราไม่โกงเลยนะ ไม่ถึงหนึ่งล้าน อย่างไรก็ได้ครึ่งหนึ่ง ห้าแสน แบบขายแบบเรียวๆเลยนะ ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย <laughs> เศร้าเว้ย แต่ก็คุณผู้ชมน่าจะเข้าใจใช่ไหมคะ ว่ามันแบบสุด สุดแล้ว คือไม่สามารถเล่นอย่างอื่นได้ The Sims ไม่สามารถมีอีเวนต์ทำอีเวนต์อะไรได้เลย เพราะว่าเอ๊ะจับขายของแบบช่ำซิมบอกตายกูตายแน่ ถ้าให้กูเล่นแบบนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำเอ่อของขายกันก่อนไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะคุณผู้ชม เพื่อ อุ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยวเสีย เดี๋ยวเสียพิซซ่าเสียนะ เนี่ยปริมาณพิซซ่าอันนี้อยู่หกชั่วโมงอ่ะเราก็ลง เนี่ยไอศครีมอ่ะได้ ได้ราคาเยอะมากเลยนะคะ ไอศครีมอ่ะ แต่ว่ามันก็อย่างที่บอกอ่ะ มันไม่ มันได้ไม่ มันอัพได้เป็นหมื่น ไม่ ไม่ได้เป็นหมื่นเหมือนวายอะนะคะ ตัวอาหารเอย ตัวอะไรเอยแบบเนี้ย มันไม่ได้เป็นถึงขั้นนั้น มันก็เลยไม่ถึ ไม่สามารถแตะหนึ่งล้านได้ เศร้าเว้ย เศร้าสุดๆไปเลย แต่ก็เข้าใจได้ค่ะ เข้าใจได้ว่ามันก็ต้องมีความแบบไม่ถึงเป้าได้ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> ไม่เป็นไร
Alba Monty.
เอ๊ะ ขอของขวัญได้ไหมตอนนี้
Dishaw. Tribna
อยากขอของขวัญอะ
Gilda
การดำเนินการความสัมพันธ์
Balaboy Camus. Awavine.
มันอยู่ตรงไหนล่ะ ขอของขวัญ
Whitney Nasu.
อีตีพูดคุยเล่น ตึ๊ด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 
Wib. Vina Garza.
ตึ๊ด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 ไม่มีแล้ว
Wib.
สงสัยมันขอของขวัญไม่ได้แล้วสินะ ใช่สิ งอมว่ะ <laughs> ไม่มีอะไรได้ดั่งใจเลยนะคะ สำหรับ Home Chef Household เป็นอะไรที่แบบเครียดมากกับการเล่นครั้งนี้ เครียดฟุดๆไปเลยอะตอนนี้น้องสภาพเป็นยังไง โอเค น้องหิวนะคะ เราจะให้น้องกินอาหารก่อน แล้วก็ลองมาขายต่ออีกหนึ่งรอบ แล้วให้คุณผู้ชมดูว่า หนึ่งวันเนี่ย เราสามารถขายได้เท่าไหร่ตกแล้วไอศครีมอีกสักรอบซิมันเป็นอะไรบั๊กหรือเปล่า
จะมาทำการทำ
บั๊กหรือเปล่า เรามาดูซิ สสารแห่งพืช อาบน้ำแล้ว อาบน้ำเสร็จ ทำไอศครีม ทำไอศครีม ทำไอศครีมเป็นไง ได้ไหมเนี่ย เย้โหได้ทั้งสองอันแล้ว อ้าว มันบั๊กจริงๆเหรอเนี่ย โอเค เรียบร้อย เรามาทำการขายเลยค่ะ Start for sale เฝ้าโต๊ะ เติมของบนโต๊ะด้วย มาจ้า ไอศครีมจ้า ไอศครีมจ้า มาเวเวเว้ย
Monty Vernon.
อ้าว
Holiday.
ใส่ไปไม่ได้อีก ของเต็มหรือยังไง
Chart. Gorga, gorga, gorga.
ของเต็มเหรอ หรือว่ายังไง ใส่ตู้เย็นไว้
Wambaboy.
เอาใส่ตู้เย็นก็ไม่ได้
Opala Java.
เอา อ้าว งงอะดีอันเนี้ย งงแล้ว เกมบั๊กหรือไง ไปค่ะ เร็วๆ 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 เอ้า เนี่ย เป็นอย่างนี้เนี่ย คือต้องการให้ขายของอะ แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ ขออภัยเสียงฝนนะคะ ตอนนี้ฝนตกหนักเลยตอนอัดคลิป <laughs> ร้อยสิบสอง เห็นไหมคุณผู้ชม สองวันน่ะ วันหนึ่งอะเราได้ประมาณ สามพัน แน่ๆ เนี่ย ขึ้นมาแค่เนี้ย ว่าเขาหัวละร้อยยี่ ร้อยยี่คืออะไร ร้อยยี่ ส่วนใหญ่จะเป็นพิซซ่านะคะ ที่มากิน ยังไม่มีใครกินไอศกรีมให้เห็นเลย เติมของบนโต๊ะ โอเค เก้าสิบสอง อ่า ไอศกรีมมาร้อยสามสิบหกนะ เออ แล้วอะไรมันเจ็ดร้อยแปดร้อยที่เขาขายได้กันนะ มันคืออะไร โอเค ร้อยแปดสิบสี่ โต๊ะของคุณพื้นที่ไม่พอ โอเค อ่า เติมของบนโต๊ะต่อ ไปเร็ว ไปเร็ว ได้ที่พันสี่ เห็นไหมคุณผู้ชม มือ คือมันไม่สามารถระบุได้เลยเว้ย ว่ามันจะแบบ <laughs> มันจะได้แบบ เท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ตลอด อะไรอย่างเงี้ย คืออะไร เกมบั๊กชัวร์ นี่เราก็ปลูกต้นไม้ไปด้วย คุณผู้ชมเชื่อไหม ถ้าเกิดสมมุติเราทำปลูกต้นไม้นะ ปลูกต้นไม้น่าจะช่วยให้ถึงหนึ่งล้านเร็วกว่ามาก ปลูกต้นไม้ดอกไม้ผักเผือกทุกอย่างอะนะ เหมือนที่เราเล่นกัน โอเคนะคุณผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการ อี พี สาม อี พี จบของเราก็คือมาบอกให้ทุกคนรู้ว่าบงค่ะ ไม่สำเร็จนะคะ <laughs> ไม่สำเร็จ ไม่สามารถพิชิตเงินล้านได้แน่ๆจากการคำนวณล่วงหน้านะคะ สามวัน คูณเก้าสิบนั่นนะ ที่เราคำนวณให้ดูตอนต้นคลิปแล้วกันเนาะคุณผู้ชม ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ขอต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอ่อ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือทำให้คุณผู้ชมไม่สบายใจต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากคุณผู้ชมติดตาม เอ่อ อี พี ต่อไปที่เอจะมาเล่นเนาะกับภารกิจพิชิตเงินล้านหรือรวยไวจริงหรือนะคะ หรือว่าคอนเทนต์ต่างอื่นๆที่เอพอจะจะทำมาได้นะคะ ก็ฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เป็นช่องเล็กๆเนาะที่กำลังเติบโต อาจจะมีการผิดพลาดหรือฝีมืออาจจะยังค่อยๆเติบโตแล้วกันเนาะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวไปด้วยแล้วกันนะคะ สำหรับ เอ่อ ภารกิจพิชิตเงินล้านกับการขายของหน้าบ้านก็คงจะต้องจบไปด้วยการทำไม่สำเร็จ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าจะเป็นคอนเทนต์หรือว่าเป็น เอ่อ challenge อะไรสนุกๆนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย